ผู้ใดอันเอา
โอ้ผมเหรอครับ
การตัวทราบเที่ยวกระบอกน้ำของงามทางคนนะพัก
แม่ซีเจซีเจซีสองเราอยู่ซอยได้สั่งเนี่ยอยู่ซะกันนี่
พี่ตั้งแต่ว่า
จิรัชยาภูภาสศรีนะคะ ซึ่งกลุ่มสีฟ้านะคะ ประกอบไปด้วยเทศบาล ทดสอบค่ะ ประกอบไปด้วยเทศบาลตำบลหัวนาคำนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองขามนะคะ เทศบาลตำบลอีตื้อค่ะ เทศบาลตำบลโนนสูงค่ะค่ะ
ครับกำลังเคลื่อนเข้าสู่บริเวณสนามอีกสองสีนะครับ ก็คือสีขาวกับสีส้มนะครับ โดยการนำของวงดุริยางค์ของโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาศาสตร์นะครับ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการเสน่ห์คำสมหมายครับ ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์กับวงวงดุริยางค์ของโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาศาสตร์นะครับ ได้มาร่วมพิธีเปิดในวันนี้ด้วย ครับก็จะเป็นการขบวนที่ปิดท้ายก็คือขบวนสีส้มนะครับ ซึ่งมีเจ้าภาพคือเทศบาลตำบลบัวบานนะครับร่วมอยู่ด้วยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการพีรพงศ์โลหะมาศนะครับ ที่ได้นำทีมมาในวันนี้ด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ประจำกองสาธารณสุขนะคะของ เทศบาลตำบลบัวบานค่ะเจ้าภาพนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะนอกจากจะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจแล้วนะคะ ยังมีความสุขนะคะที่ได้พบปะสังสรรค์พูดคุยกันสำหรับ ผู้นำองค์กรต่างๆ และก็เพื่อนๆชาวท้องถิ่นทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่เรามีความสัมพันธ์นะคะ ที่จะได้มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น จะได้คุยกันนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังเป็นกลุ่มสีสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็จะมีเจ้าภาพร่วมด้วยนะคะ กลุ่มสีส้มนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเทศบาลตำบลบัวบานนะคะ ที่ถือป้ายนะคะของกลุ่มสีส้มสีส้มนะคะ ก็คือคุณนาขอโทษค่ะ คุณสิริรัตดาแก้วสีขาวนะคะ ขบวนของท่านมีความพร้อมหรือเปล่ามีความสามัคคีกันหรือไม่มีความสวยงามมากขนาดไหนอันนี้เกณฑ์ทราบด้วยนะคะเพื่อที่จะให้การตัดสินครั้งนี้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะเพื่อที่จะได้สร้างความพึงพอใจให้กับอบททุกท่านนะคะค่ะวันนี้นะคะ ค่ะไม่ไม่ก็แพ้ด้วยกันชนะก็ชนะด้วยกันแต่เราจะไม่มีวันแพ้สำหรับอบทนะคะเพราะฉะนั้น
ครับก็ยินดีต้อนรับท่านนายอำเภอยางตลาดครับท่านฐานวัฒน์ธนโชคชัยอนันต์นะครับท่านให้เกียรติด้วย
ค่ะสำหรับเจ้าภาพ ค่ะทางเจ้าภาพนะคะแล้วก็อบททุกแห่งนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะขณะนี้ก็ยัง
นะครับเพื่อที่จะร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา สร้างเสริมสุขภาพท้องถิ่นสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ด้านธงชาติครับขอเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับธงสีต่างๆนะคะก็ขอ
แถวตรง
ครับ กราบเรียนท่าน ฐานวัฒนโชคชัยอนันต์นายอำเภอยางตลาดประธานในพิธี ท่านนายกเทศมนตรี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งในอำเภอยางตลาด ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรสาขายางตลาด และสาขาโคกศรี ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขายางตลาดและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมนายสุพันธ์ภูบุญเติมนายกเทศมนตรีตำบลบัวบาน ในนามที่จะต้องเร่งรีบดำเนินการ เป็นอันดับแรกก่อนการพัฒนาในด้านอื่นๆและเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญ ในความสำเร็จของ กีฬา ของท้องถิ่นในอำเภอยางตลาดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ในวันนี้
ทุกแห่ง ท่านผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรณ์ทั้งสองสาขา ท่านผู้จัดการธนาคารออมสิน แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พี่น้องนักกีฬา ขององค์กรปกครองท้องถิ่น ทุกคน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง ที่พี่น้องชาวท้องถิ่นของอำเภอยางตลาด ได้ร่วมชัดเจนคือประเทศเกาหลีใต้ ประเทศญี่ปุ่น เขาได้วางพื้นฐานประชากรของเขา ในเรื่องของกีฬา ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาต้องการเสริมสร้างในเรื่องของ สติปัญญา ในเรื่องของพละกำลัง และขณะเดียวกันเขาต้องการให้ ประชาชนคนของเขา ได้เรียนรู้ กฎกติกา ซึ่งร่วมกิจกรรมนี้ ควรจะได้ศึกษา เพื่อตัวเอง จะได้นำพาในสิ่งที่ดีสู่พี่น้องประชาชน เพราะว่าพวกท่านทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหาร ฝ่ายข้าราชการ เป็นกลุ่มบุคคลที่ทำงาน ให้พี่น้องได้เรียนรู้ ในประสบการณ์ในทางปฏิบัติได้อย่างแท้จริง ในการจัดการแข่งขันในวันนี้ ทั้งกีฬาประเภทสากล ประเภทพื้นบ้าน ทั้งสองอย่างนี้ สอนให้กับพี่น้องประชาชน สอนให้กับคนที่มาเชียร์ท่าน
ครับเป็นสัญลักษณ์การเปิดการแข่งขันกีฬา สร้างเสริมสุขภาพท้องถิ่นสัมพันธ์ครั้งที่ สิบเอ็ด ของอำเภอยางตลาด
ฝากกล่องไว้ใบไทยปะ
ครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในมือให้กับนักกีฬาวิ่งครบเพลิงทั้งสามท่านด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับ นักกีฬาคบเพลิงนะคะกำลังวิ่งเข้าสู่ ฐานนะคะคบเพลิงนะคะพร้อมด้วย
ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาครบลงอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอปฏิญาณตนณที่นี้ว่า จะแข่งขันกีฬาด้วยน้ำใจเป็นนักกีฬาอย่างแท้จริง
คมเลยครับ ขอขอบคุณท่านผู้ราชการสนั่นผู้สวัสดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับรวมทั้งคณะครูบาอาจารย์ที่ได้นำลูกศิษย์ลูกหามาช่วยงานในวันนี้นะครับ ตามมาด้วยขบวนที่ถือป้าย ถือธง อาเซียนนะครับตอนนี้เป็นเจ้าที่ของเทศบาลบัวบานนะครับ
ค่ะขบวนต่อไปก็ตามมาด้วยนะคะ กลุ่มสีฟ้านะคะ ซึ่งกลุ่มสีฟ้าก็ การบริหารส่วนตำบลคลองขามค่ะ เทศบาลตำบลอีตื้อ เทศบาลตำบลโนนสูงค่ะ
ครับสำหรับวิสัยทัศน์ของตำบลหัวนาคำว่าไงครับดูสิครับ
ค่ะวิสัยทัศน์นะคะ เทศบาลตำบลหัวนาคำนะคะ เทศบาลตำบลหัวนาคำต้นแบบแห่งการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเศรษฐกิจพอเพียงที่ทันสมัยค่ะ ค่ะ ต่อไปอย่างการเมืองยุคใหม่ ใส่ใจให้บริการ บริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ทุกชีวีมีสุข ประยุกต์วัฒนธรรมและสังคมค่ะ
ตามมาด้วยกลุ่มสีเขียวนะครับ สีเขียวนี้ประกอบไปด้วยเทศบาลเพื่อการเกษตรครับ ครับเป็น ขบวนเชิญธงนะครับธงชาติ ธงพปลนะครับแล้วก็ธงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับตามด้วยขบวนของนักกีฬา วิสัยทัศน์เทศบาลตำบลอุ่มเม่าการบริหารจัดการที่ดีมีชุมชนเข้มแข็งเป็นแหล่งน่าอยู่มุ่งสู่เกษตรอินทรีย์
มีการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ
ครับ
ค่ะ ส่วนวิสัยทัศน์นะคะขององค์การบริหารส่วนตำบลนาดีนะคะ การคมนาคมสะดวก เศรษฐกิจดี มีความรู้ทันสมัย ก้าวไกลทางวัฒนธรรม เลิศล้ำทางการศึกษา พัฒนาเกษตรผสมผสาน วิสัยทัศน์องค์การบริหารส่วนตำบลดอนสมบูรณ์ องค์การบริหารดอนองค์การบริหารส่วนตำบลดอนสมบูรณ์ เป็นองค์กรมุ่งบริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล พัฒนาคน พัฒนางาน พัฒนาองค์กร เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน วิสัยทัศน์เทศบาลตำบลโคกศรีนะคะ เทศบาลตำบลโคกศรีเป็นเมืองน่าอยู่ก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี นะคะค่ะสำหรับกลุ่มสีเขียวนะคะ
ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับต่อไปเป็นวงดุริยางค์ของโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์นะครับ ที่จะนำขบวนสีฟ้านะครับ เคารพท่านประธานนะครับ นะครับตอนนี้ก็กำลังสอบถามกันอยู่ว่าโรงเรียนไหนจะแสดงก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวิสัยทัศน์เทศบาลข้อมูลข่าวสาร บุคลากรมีความรู้ความสามารถเต็มใจให้บริการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้วงดุริยางค์ของโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ด้วยครับโดยการนำของผู้อำนวยการเสน่ห์คำสมหมายครับ ครับ เป็นโรงเรียนชั้นนำของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันนี้ให้ความอนุเคราะห์ได้นำวงดุริยางค์มาร่วมพิธีเปิดการแข่งขันท้องถิ่นสัมพันธ์ในวันนี้ด้วยนะครับ ครับสีขาวตามมาด้วยเทศบาลตำบลยางตลาดนะครับดรัมเมเยอร์สวยงามมากนะครับ
ค่ะสำหรับกลุ่มสีสีขาวสีขาวนะคะ ซึ่งผู้ถือป้ายนะคะ นางสุมาลีภูอึ้มนะภูอุ้มนะคะประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลยางตลาด องค์การบริหารส่วนตำบลหัวงัว องค์การบริหารส่วนตำบลหนองตองแป้น องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอีเท่า ธนาคารออมสินสาขายางตลาด เทศบาลตำบลยางตลาดนะคะ
ครับตอนนี้วิสัยทัศน์ขององค์การบริหารส่วนตำบลยางตลาดพัฒนาท้องที่ให้ยั่งยืนจุดยืนประชาธิปไตยสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้ชุมชนดำรงตนตามหลักธรรมาภิบาลประสานงานการมีส่วนร่วมนำกระบวนการบริหารจัดการบ้านเมืองและสังคมที่ดี ครับก็ตามไปด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลยางตลาดนะครับ กำลังจะผ่านหน้าท่านประธานในพิธีแล้วนะครับทำความเคารพท่านประธาน ครับปิดท้ายขบวนด้วย โดยการนำของเจ้าภาพครับเทศบาลตำบลบัวบานนะครับ
ค่ะสำหรับกลุ่มสีส้มนะคะ ผู้ถือป้ายนะคะ ก็คือ นางสาวสิริรัตดาแก้วสีขาวนะคะ ซึ่งกลุ่มสีส้มนะคะ ประกอบไปด้วยเทศบาลตำบลบัวบาน องค์การบริหารส่วนตำบลนาเชือก องค์การบริหารส่วนตำบลเบอร์ เทศบาลตำบลเขาพระนอนค่ะ
วิสัยทัศน์เทศบาลตำบลบัวบานเจ้าภาพนะครับชุมชนน่าอยู่มุ่งสู่เกษตรยั่งยืนฟื้นฟูธรรมชาติมีตลาดชุมชนสนใจด้านการศึกษาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานครับ ตอนนี้ก็มีกระบวนผ้านะครับแล้วก็มีรถเกษตรนะครับ สมกับวิสัยทัศน์นะครับที่บอกว่าฟื้นฟูธรรมชาติมีตลาดชุมชนนะครับตอนนี้ก็เปิดตลาดนัดของบัวบาน
ค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะสำหรับ ผู้นำขบวนนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะค่ะ ค่ะ แต่ละขบวนก็มีการตกแต่งขบวนแล้วก็จัดแถวจัดระเบียบในการเดินขบวนพาเหรดนะคะ ซึ่งวันนี้ก็สวยงามมากค่ะ แล้วก็นะคะ มีบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นสำหรับ กีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์นะคะ
วันนี้ก็ลมเย็นสบายครับจะแรงนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับพวกเรานักกีฬาเล่นกีฬาได้อย่างสนุกสนานไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยง่ายเพราะบรรยากาศดีดีครับวันนี้ สำหรับพิธีเปิดนะครับได้ไปเตรียมพร้อมด้านบริเวณกระถางคบเพลิงเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับตอนนี้ขบวนของนักกีฬากลุ่มสีส้มนะครับก็กำลังจะผ่าน ทำความเคารพท่านประธานนะครับปิดท้ายด้วยอบตนาเชือกครับ มาในเสื้อสีส้มนะครับ มองเห็นไกลมากนะครับตอนนี้ คณะเจ้าหน้าที่จากอบตนาเชือกนะครับก็มาร่วมขบวนอย่างมากมายเลยนะครับ ครับ ปิดท้ายด้วยสภาชุมชนคนบัวบัวบานนะครับได้นำเศรษฐกิจชุมชนโดยสมาชิกสภาชุมชนคนบัวบานนะครับสภาชุมชนคนบัวบานหน่อยครับ โอ้โหมีทุกชนิดผักนะครับบนรถ จอดแล้วสามารถรับประทานได้เลยนะครับหลังจากที่เสร็จพิธีเปิดแล้ว ครับก็ผ่านหน้าประธานไปเรียบร้อยครับขอกราบขอบคุณท่านประธานในพิธี